สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับการนำเสนออุปกรณ์ทางการแพทย์ วันนี้เรามีอุปกรณ์ตัวหนึ่ง จะมานำเสนอเป็นอุปกรณ์ที่เชื่อว่าหลายๆท่านคงเคยเห็น อุปกรณ์ชิ้นนี้จะมีติดอยู่ในรถ วี อาร์ รถกู้ชีพ แม้แต่รถโรงพยาบาล จะเป็นอุปกรณ์ชิ้นไหน เดี๋ยวเราจะมานำเสนอ อุปกรณ์ชิ้นนี้เชื่อว่าหลายๆท่านคงเคยเห็น เดี๋ยววันนี้เราจะมานำเสนอให้รู้ว่าวิธีการใช้งาน มันเป็นยังไงบ้าง นี่คืออุปกรณ์ที่เรากำลังพูดถึง ซึ่งเรียกว่า ambubag หรือว่าเครื่องช่วยหายใจแบบมือบีบ อุปกรณ์ชิ้นนี้จะมีกันอยู่สามขนาด ขนาดเด็กเล็ก เด็กโต แล้วก็ผู้ใหญ่ ประโยชน์ของ ambubag หรือว่าเครื่องช่วยหายใจแบบมือบีบสำหรับใช้ช่วยหายใจของผู้ป่วยในการฟื้นคืนชีพ และก็ช่วยให้ผู้ป่วยหายใจได้ในระยะสั้นๆ ระหว่างรอเครื่องช่วยหายใจ หรือระหว่างการส่งผู้ป่วยไปยังโรงพยาบาล ซึ่งจำเป็นที่จะต้องมีการติดไว้ในรถของรถกู้ชีพ รถ วี อาร์ หรือแม้กระทั่งรถโรงพยาบาล เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่อยู่ในกล่องของ ambubag แต่ละขนาดกัน ก็จะมีขนาดของผู้ใหญ่ ของเด็กโต แล้วก็ของเด็กเล็ก ตัวเนี้ยของผู้ใหญ่เขาเรียกว่าลูกบีบ ตัวเนี้ยลูกบีบจะอยู่ที่ขนาด หนึ่งพันหกร้อย มิลลิลิตร หนึ่งลูก หน้ากากซิลิโคน ตัวเนี้ยจะเป็นหน้ากากซิลิโคนเบอร์ห้าสำหรับของผู้ใหญ่ แล้วก็จะเป็นลูกลม ลูกลม ตัวเนี้ยขนาด สองพันห้าร้อย มิลลิลิตร หนึ่งชิ้น สาย สายออกซิเจน แล้วก็จะมี แอมเวย์ ตัวเนี้ยขนาด แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย ส่วนของเด็กโต เด็กโตลูกบีบจะอยู่ที่ขนาด ห้าร้อย มิลลิลิตร หน้ากากซิลิโคนเหมือนกัน ตัวนี้จะเป็นหน้ากากซิลิโคนเบอร์สาม สายออกซิเจน ถุงลม ถุงลมจะมีขนาดเท่ากับของผู้ใหญ่ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร หนึ่งชิ้น ส่วน แอร์เวย์ ตัวนี้ขนาด หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ ของเด็กเล็ก ตัวนี้ลูกบีบจะอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร ถุงลม มีขนาด หกร้อย มิลลิลิตร หน้ากากซิลิโคน ตัวนี้จะเป็นหน้ากากเบอร์ศูนย์ สายออกซิเจน เหมือนกัน แล้วก็ตัว แอมเวย์ ตัว แอมเวย์ นี้จะมีขนาดอยู่แค่ สี่สิบ ห้าสิบ แล้วก็ หกสิบ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้เจ้าตัว ambubag หรือว่าตัวเครื่องชุดช่วยหายใจแบบมือบีบ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามกันด้วย เดี๋ยวเราจะมีสาระดีๆ มานำเสนอให้ดูให้รับชมกันได้ตลอด สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ